สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าลาเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ครับวันที่3คู่มาจาก3ลีกใหญ่ในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่กาโชเซเรียอิตาลีกันในเวลา 17:30 น.นะครับไปดูโรม่าครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมอนซาโดยโรม่าเป็นทีมอันดับ10นะครับมอนซาเป็นทีมอันดับ7โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ โรม่าชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะกายารีมา4-1ครับส่วนทางมอนซ่าชนะ2เสมอ3ครับเกมล่าสุดเอาชนะซาแลนิตาน่ามา3-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โรม่าวันนี้ตรงกลางจะเป็นทางเลโอนาร์โด สปินาโซล่านะครับและหน้าเป้าจะไปทางโรเมลู ลูกากูครับส่วนทางมอนซ่าจะมีดานี่โมต้าตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นทางลอเรนโซโคลัมโบครับก็ต้องบอกว่าโรม่ายกระดับขึ้นมาได้ดีนะครับทีมของมูรินโญ่นะครับชนะมา3เกมติดทุกรายการครับแล้วก็ยิงกระจายได้ด้วยโดยเฉพาะโรเมลู ลูกากูครับต้องบอกว่ากำลังดีวันดีคืนครับทั้งทีมแล้วก็ตัวฟอร์มส่วนตัวของลูกากูด้วยครับส่วนทางมอนซ่าแม้ว่าจะเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ไม่แพ้ใครมา5เกมติดแต่ก็หนักเป็นเสมอมากไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้มอนซ่ามาเยือนโรม่าด้วยโมเมนตัมแบบนี้ผมมองว่ารอดยากครับ โรม่าจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะมอนซ่า2-1ครับ คู่ที่2ไปที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม 15ครับไปดูกิโรนาครับทีมรองจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาเมเรียทีมอันดับ20นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นกิโรนาเอาชนะ6-2ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับกิโรนาชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะกาดิชมา1-0ครับส่วนทางอาเมเรียไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้แอตเลติกบิลเบามา3-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับกิโรนาวันนี้ตรงกลางอเล็กซ์กาเซียครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอาเตมโดบิกครับส่วนทางเอเมเรียจะมีอาดรีเอ็มบาบ้านะฮะตรงกลางเป็น playmaker ครับหน้าเป้าจะเป็นทางลากี้รามาซานีครับ ก็ต้องบอกว่ากิโรนาเนี่ยร้อนแรงมากนะครับชนะมา8จาก9เกมหลังสุดยอดจริงครับแพ้แค่เกมเดียวคือแพ้กับทาง เรอัลมาดริดครับซึ่งเข้าใจได้ครับส่วนทางอเมเรีย เหมาหมัดต่อเนื่องยาวตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยนะครับ9เกมแรกไม่มีชนะใครเลยนะครับและแพ้เกมเยือนมา3เกมติดๆโดนยิงเละทั้ง3เกมเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ไม่น่าเจองานยากครับกิโรนาน่าจะเปิดบ้านตบเอาชนะอาเมเรียสบายครับ3-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูแอสตันวิลล่าครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดวิลล่าพาร์คเจอทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ7ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับแอสตันวิลล่าชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางวูฟแฮมตันมา1-1ครับส่วนทางเวสต์แฮมชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางนิวคาสเซิล2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับแอสตันวิลล่าวันนี้ตรงกลางจะมีทางบูบาก้ากามาร่านะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโอลิวัตกินส์ครับส่วนทางเวสต์แฮมตรงกลางจารอดโบเว่นครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางมิเกลอันโตนิโอครับ ก็ต้องบอกว่าวิลล่าฟอร์มดีมากๆนะครับในลีกชนะมา3จาก4เกมหลังนะครับเกมรุกอยู่ในช่วงมั่นใจยิงกันรัวๆเลยส่วนทางเวสต์แฮม ทุลักทุเลพอสมควรครับแม้ว่าในถ้วยอื่นยังดูดีแต่ว่าในลีกเนี่ย 4 เกมหลังเนี่ย ชนะแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียประตูค่อนข้างจะง่ายเพราะฉะนั้นผมมองว่าวิลล่าเล่นในบ้านด้วยเสียงของแฟนๆผมมองว่าพวกเขาจะแรงต่อครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่กาโชสไลเตลี่ครับโรม่าครับจะเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่าได้2-1ครับคู่ที่2ที่ลาลิกาสเปนกิโรนาครับจะเปิดบ้านเอาชนะอามาเรีย3-1และคู่สุดท้ายครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแอสตันวิลล่าครับจะเปิดวิลล่าพาร์คดับฝันเวสต์แฮมด้วยการเชือด2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ